ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 ติ ที่ 23 มกราคม 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายโซนอำเภอภูเขียวครับผมนะครับ เป็นควายผู้ใดดันไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ เอาพ่อครับ สวัสดีครับ
ครับ
พ่อชื่อว่าใดแนะนำจักหน่อยครับผม
คือไอ้วันชัยครับ
วันชัยนะครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายเนาะพ่อเนาะ อยู่แถวภูเขียวเฮานี่ล่ะ ความสูงพ่อวัดเมื่อกี้ได้หลายปานใด
ร้อยเท่าไหร่
139 40 บ่พ่อ
139
เป็นควายยังแข้วน้ำนมอยู่บ่
ครับ แข้วนมพันล้น
บัดทีนี้สถานะอยู่ในท้องเขาเด้ มีหยังบ่
บ่ บ่มี
บ่ทันได้ทับ ทันได้ผสม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งรอบตัวจักหน่อย เปิดตัวเดียวนะครับเด้อ ตัวนี้บ่เกี่ยวเด้อนี่ เขามาโอนวัวนะครับ ผมสิถามพ่อลาวว่าลาวสิว่าหลายปานใดครับผม ลาวสิอยากได้หลายปานใด เบิ่งรอบตัวจักหน่อยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ควายฟันน้ำนมสูง 140 39 40 ประมาณนี้แหละครับผม วัดเมื่อกี้นี่ เพราะว่าวัดอยู่ทุ่งนาก็บ่มาตรฐานปานใด บ่มีตำหนิเนาะพ่อ ควายเฮาเนาะ
บ่ บ่มี
แข้งขาใหญ่เด้อครับเด้อ แข้งขาใหญ่ท้ายดีนะครับ หน้าเขาเปิดนะครับ หน้าหวานนะครับ สวยนะครับ แข้งขาใหญ่เล็บจิกนะครับ เล็บหนาโป๊ะเป็นโป๊ะกะลาบักพร้าวนะครับ ให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งเอาครับผม ถ้าผู้ใดมักก็มาเบิ่งตัวแท้ครับผมนะครับ มาวัดมาหยังเอา ตัวแท้ดีที่สุดนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับ แต่เป็นควายแข้งขาใหญ่ครับผม แข้งขาใหญ่ลำตัวดีนะครับ หน้าเขาดีนะครับ อ่ะ เบิ่งมาพอสมควรแล้วครับผม พ่อสิว่าหลายปานใดเนาะควายตัวนี้
ว่าไว้ 35 ครับ ต่อรองกันได้
35 คือ 35,000 บ่พ่อ
350,000 ครับ
350,000 ครับผมนะครับ พี่น้องนะครับ ฟังบ่ผิดดอกครับผมนะครับ บ่แม่น 35,000 เด้อนะครับ <laughs> เอาสำหรับเบอร์พ่อก็สิว่าจั่งใด ใส่เบอร์ ค่าผู้มีผู้มักเฮานำเฮาเด้ ใส่เบิ่ง นี่ครับผมนะครับ เราเขียนติดโทรศัพท์ว่าเราไว้ตลอดนะครับ 093 064 5343 ครับผมนะครับ พ่อชาญนะครับเด้อนะครับ พ่อชาญ พ่อชาญรูปหล่อควายงาม คันผู้ใดอยากได้นำเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งมาวัดเอานะครับ มาคุยมาต่อรองราคากันได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ ของซื้อของขาย เราว่า ถืกแพงจังใดก็มาเบิ่งมาหยังเอาค่ะ ถ้าผู้มักครับผมนะครับ ถ้าผู้มักก็มาเบิ่งนำพ่อเราได้นะครับ อ่ะ ส่ำนี้ก็โอเคตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ ถ่ายรอบตัวก็
ถ่ายรอบตัวรอบหยังนี่ มันย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ บ่มีตำหนิ เฮารับรองตำหนิให้เพิ่นก็จบต้นตัวเนาะ ควายน่ะ ส่วนตัวควายเขาเจ้าเห็นอยู่แล้วนะครับ
ควายได้ 2 ปีเลยแต่
2 ปี
เออ ควายบ่ได้ครบ 2 ปี
บ่ทันได้ครบ 2 ปีนะครับ
เขายังบ่เลยหูเลย โอ้ มึงนี่ ตะกี้ไปกินอยู่ไกลดินซื้อดอกมันจกกินมันใส่ ตะกี้อยู่พุ่นเด้อบ่ นี่เหรอ นี่เห็นมาแล่นมั่มๆ มาน่ะ